สวัสดีจ้า ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ล้างตู้เย็นกับเบนชลาทิศนะคะและ EP นี้เป็น EP พิเศษ
GoodDayxTikTok ครับไม่ใช่ล้างตู้เย็น
โอเค ได้เลยแม่ สวัสดีทุกคนจ้า ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ GoodDayxTikTok นะจ๊ะ จะบอกว่า EP นี้เป็น EP พิเศษมาก ๆ แล้วก็เป็น EP ที่ 3 แล้วที่ทาง Good Day ได้ร่วมงานกับ TikTok นะคะ วันนี้เนี่ยเราเรียกว่าพิเศษมาก ๆ เพราะเราได้รับเกียรติจาก 5 TikTok Food Creator ตัวท็อปของ TikTok เลยนะ ที่มาทำอาหารอร่อย ๆ ให้ กูได้ชิมนะคะขอแนะนำเรียกว่าเป็นเซเลบริตี้ของเราของวันนี้ก่อนนะฮะไล่จากทางนี้ชื่อคุณอะไรครับ
สวัสดีค่ะ เบลล่าวิถีไทยค่ะ
เลิศเป็นร้านวิถีไทยครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับตาตั้มครับเพราะที่นี่มีแต่ขนม
ขนมมาตาตั้มนะครับ คนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ เพชรจากช่องชื่อว่าไปโดนค่ะ
ค่ะไปโดนนะฮะน้องเพชรนะฮะพี่ตามหนูอยู่ค่ะ
จริงเหรอ
นะฮะพาพี่ไปกินแถวอะไรนะตลาดภูหรือเปล่า
ใช่
อ๋อนั่นแหละพูดไม่หยุดเลยนะฮะคนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หมวยค่ะ จากหมวยเฮลตี้ค่ะ
หมวยเฮลตี้ค่ะ และท่านสุดท้ายครับ
สวัสดีครับทีมนะครับ TS4 นะครับส่วนใหญ่ก็จะทำแต่ของเหลือๆครับ
อ๋อ คอนเซ็ปต์เดียวกับรายการเราล้างตู้เย็น
เอ้าเออใช่
ใช่นะครับวันนี้จะถามก่อนว่าแต่ละท่านมาทำเมนูอะไรบ้างวันนี้จะมาทำอะไรครับ
วันนี้ทีมทำเป็นเมนูง่ายๆครับเป็นไอติมทอด
คุณหมวยทำอะไรคะ
ตำไหลบัวหมูยอค่ะ
ซอมไหวบัวหมี่เยอร์โอเคแล้วน้องล่ะคะ
ทำเป็นเมนูตามซีรีส์เกาหลีค่ะ เป็น corn dog cheese ค่ะ
corn dog cheese นะคะ เราต้องกินไปเราต้องพูดภาษาเกาหลีมันด้วยหรือเปล่า
안 녕
안녕하세요 เอาป่าเอาเหมือนเรื่องกึ่งนะชื่ออะไรคะไม่ใช่ชื่ออะไรคะทำอะไรคะวันนี้
ทำบลูเบอร์รี่ชีสพายครีปึครีปึ
ได้ วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้จะมาทำเมนูเชื่อมว่านหางจระเข้ค่ะ เป็นเมนูโบราณค่ะ
ถือว่าเป็นเมนูที่หลากหลายมากเลยหวังว่าทุกคนที่ดูกันวันนี้เนี่ยจะได้เรียกว่าเป็นไอเดียในการทำอาหารอร่อยๆด้วยที่บ้านเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเต็มรูปแบบเลยแล้วจะมาดูเราดิฉันจะสวมบทเป็นหม่อมหลวงสักท่านหนึ่ง นะฮะ ก็สำหรับก่อนที่เราจะไปเริ่มทำอาหารกันแล้วไปดูว่าใครทำอะไรน่ากินขนาดไหนเนี่ยตอนนี้เนี่ยฝากทุกคนเนี่ยไปกดติดตามได้ใน TikTok นะฮะใน GoodDayOfficial ของเราได้นะฮะตอนนี้ก็มีคอนเทนต์มากมายที่โพสต์ลงไปแล้วไปตามกันได้ตอนนี้เนี่ยเราไปเริ่มทำอาหารกันเลยดีกว่า ไปค่ะ เมนูนี้นี่เรียกว่าเป็นเมนูท็อปของช่องเราเลย
ใช่ยอดวิว 950,000 ค่ะ
เอาเลิศ
แต่ยอดอะไรจำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้แล้วอัปเดตเรื่อยๆเพราะว่าคนกดไลค์เรื่อยๆแล้วก็
ใช่ใช่ค่ะ
จะไม่หยุดไลค์ด้วยนะฮะ
ใช่ถูกต้อง แล้วทุกวันนี้ก็ยังมีคนเม้นต์ว่าน่ากินมากอะไรอย่างนี้อยู่
อ๋อ น่ากินจริงดูนี่ตอนนี้น้ำลายสอมาก น้ำลายสอมากเลยเนื้อสัตว์ของเรานี้ใส่อะไรวันนี้
ใส่หมูยอค่ะ
สามารถที่จะดัดแปลงเป็นอย่างอื่นได้ไหม
ได้ค่ะ เป็นกุ้งสดก็ได้ เป็นทะเลก็ได้ แล้วแต่ชอบเลย
โอเค วัตถุดิบของเราหลักๆตอนนี้ก็ต้องทำอะไรตำกระเทียมแล้วก็พริก
ตำพริก ใช่ค่ะ
แห้งผสมกับพริกสดนะฮะ
ใช้พริกแห้งใช่ค่ะพริกแห้งพริกจินดาแห้ง
โอเค
แล้วก็พริกจินดาสดค่ะ
จ้า
ค่ะ
ทำได้เลยเดี๋ยวพี่มารอชิมนะฮะ
โอเค ค่ะได้ค่ะ
โอเคไหนทำอะไรอ่ะ
อ๋อ น้ำมันค่ะ
อ๋อ ให้พี่กินน้ำมันนะคะ
ทำ corn dog cheese ค่ะคือเพิ่งดูซีรีส์เกาหลีอะเรื่องสตาร์ทอัพ
corn dog อ่ะ อ่ะ
แล้วมันเป็นเมนูในหนังที่แบบฮิตมาก แล้วเราก็เลยแบบลองเอามาทำดูก็ลงไปแค่วันเดียวก็แบบพุ่งเลยก็เลยเลือกอันนี้มาทำ
อ่ะ อืม เหรอเท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
7 ล้านค่ะ
7 ล้านค่ะ corn dog นะฮะไปทำให้สามีกินกันได้
ใช่เลย
มีวัตถุดิบก็ไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะก็จะมีไส้กรอกมีมอสซาเรลล่าชีสที่เป็นก้อนแป
มีไส้กรอก มอสซาเรลล่าชีสแป้้ง
ง นมน้ำตาลเกลือ
นมน้ำตาลเกลือไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังโอเคแล้วก็
ไข่ แล้วก็เกล็ดขนมปัง ทอด
เวลาทอดเสร็จแล้วก็รับประทานกับมัสตาร์ด
มัสตาร์ดหรือซอสมะเขือเทศใช่ใช่ใช่
หรือว่าซอสมะเขือเทศโอ้ยน่ารับประทานทำเลยค่ะพี่ลองกินค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีจ้าไหนวันนี้ทำอะไรให้เชฟทานคะ
วันนี้เป็นเมนูเชื่อมว่านหางจระเข้ค่ะ สูตรนี้ได้มาจากคุณย่าค่ะ ย่าทำให้กินมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ วัตถุดิบจะมีวันนี้จะมีใบเตยน้ำเปล่าแล้วก็น้ำตาลทรายแดงแล้วก็ว่านหางจระเข้ค่ะ
ใบเตยน้ำเปล่า อืม
อันนี้มันจะช่วยเรื่องพวก โรคเบาหวาน แล้วก็พวกกระเพาะลำไส้เป็นแผลพวกนี้ช่วยได้ค่ะ
ขั้นตอนของเราก็คือน่าจะไม่ยากมากต้มน้ำให้ร้อนหน่อยเดี๋ยวใส่ใบเตยถูกไหมฮะต่อ
ค่ะแล้วก็เอาน้ำตาลลงไปเชื่อมค่ะ แล้วก็เติมเกลือนิดหน่อย เสร็จแล้วก็เอาว่านหางจระเข้มาหั่นหั่นหั่นแล้วก็เทราดเชื่อมแล้วก็ทานได้เลยค่ะ ง่ายมาก
อ๋อนึกว่าต้องเอาไปต้มไปอะไรให้มันงวดไม่ใช่เลยอันนี้คือราดทานได้เลยอารมณ์เหมือนเป็นแบบว่าลอยแก้วอะไรอย่างงี้มั้ยใช่ปะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวลองชิมดูนะครับทำได้เลยครับขอบคุณครับดิฉันดูเป็นทางการมากเลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนนี้แต่ต้องทำสมาธินิดนึงการที่เราจะคุยกับเขามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยการที่เราจะคุยกับ Celebrity Chef ของเราคนนี้นะ ดูเขาเตรียมพร้อมมากเลยที่จะคุยกับเราอะไรวันนี้ทำอะไรเราบอกมาสิ
วันนี้ทำเป็นบลูเบอรี่ชีสพายค่ะ
รู้ใช่ไหมว่าพี่ชอบกินอะไรแบบนี้มาก
เหมือนกัน
เมนูนี้เนี่ยออกกี่ไลค์กี่วิวฮะ
จริงๆเมนูนี้ยังไม่ใช่ top ของช่องเรานะครับ
อะไรไม่เอาตัวท็อปมาทำอะคะ
น่าจะไม่ทันพี่เบนเพราะว่าตัว top เนี่ยเป็นมาการอง
อ๋อมาขอ
ซึ่งตัวนั้นอ่ะประมาณ5ล้านวิว
5 ล้านวิวว้า
ก็เลยเลือกเป็นตัวที่สามารถทำได้ง่ายๆ
ว อันนี้จะทำให้เรากินยังไงฮะมีอะไรบ้าง
ก็จะมีเป็นอย่างเช่นมะนาวคุริปุอะไรอย่างเงี้ยนะครับครีมชีส
อาหาร
วิปครีมอิจิโบะ
กิโบฮะ
บลูเบอรี่ baby
กูปล่อยให้เขาทำดีกว่าเดี๋ยวฉันจะรอชิมฮะตามเต็มที่นะครับครับ
ได้ครับ อันนี้มีการแบบว่า
นี่คืออะไรฮะ
ร่วมมือ
อ๋อ
ช่วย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 
ร่วมใจช่วยกัน
มาช่วยครับ
ดิฉันไม่ใช่ให้มาสร้างมิตรภาพกันนะฮะ
อุ้ย
5 คนนี้คือศัตรูกันนะฮะ
ขอโทษครับเชฟ
เขาเป็นคนดี
วันนี้จะทำอะไร
วันนี้ทำไอติมทอดครับ
วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้าง
มี3อย่างเองครับมีขนมปังไข่ไก่แล้วก็ไอติมวานิลาครับ
อยากกินเลยอ่ะอ๋อได้สิวันนี้รายอยู่ไหนอ่ะ
อะไรวานิลาอยู่ในตู้เย็น
อีโง่อยู่ในตู้เย็นสิ
ใช่ครับ <laughs> วันนี้เลือกยี่ห้อที่แบบอร่อยมากๆเลยมาให้พี่เบนโดยเฉพาะ
คือยี่ห้อสิงห์ขนองนา
พูดได้เหรอครับ
ได้ไม่ได้ก็ตัดออกได้ ถ้าอารมณ์ดีก็จะใส่ขั้นตอนการทำคืออะไร
ก็เดี๋ยวเราจะตักไอติมนะครับมาใส่ขนมปัง
อ่าฮะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยอุ้ยมันยากมากเลยอ่ะมันอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้ติมนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ไม่เอาแล้วถ้า
เอาไอติมนะครับ
ถ้ามันยากมากก็ไม่ทำ
เอาไอติมตักใส่ขนมปังนะครับแล้วเราก็จะเอาตัวไข่เนี่ยทาขอบขนมปัง
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็จะใช้ตัวเนี่ยนะครับตะเกียบกดให้รอบสี่ด้านเลย
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปชุบในไข่อีกหนึ่งรอบ
อ่าฮะ
แล้วเราก็นำไปแช่ช่องฟรีซ
เวลาเขาพูดแล้วรู้สึกเหมือนโดนสะกดจิตอะแบบเฮ้ยอยากจะแบบอยากทำตามเลยก็สามารถทำตามได้ง่ายๆที่บ้านนะฮะเดี๋ยวเรามาดู
<laughs> ใช่แล้วครับแล้วก็มาทอดก็สามารถกินได้เลย
ได้เลยรอดูครับ
เคยมีใครทำคลิปไหนแล้วคลิปนั้นกินไม่ได้ไหม
คลิปกูนี่แหละ มีใครมีเมนูที่ทำอะไรแล้วแบบรู้สึกว่าทานไม่ได้บ้างไหมฮะ รู้เดี๋ยวคนนี้จะต้องขิงไม่มีหรอกค่ะว่าหนูทำอร่อยทุกอย่าง
วันนี้แหละ เมนูนี้แหละ
อ้าว อะไรของเธอ ที่เธอไม่ได้ทำ อันนี้นางใส่ติมแล้วนี่เห็นไหม
ใช่ครับใส่ติมแล้วครับ
แล้วก็เอาไข่ป้ายขอบแล้วเดี๋ยวก็ต้องเอาอีกอันนึง
อุ้ยเดี๋ยวอะไรนะครับ
เอาไข่ป้ายขอบ
อ๋อโอเคครับ
แล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งโปะ
ก็จะประมาณใช่แล้วครับพอเอาอีกแผ่นหนึ่งโปะเนี่ยปุ๊บเราก็จะกดลงไปนิดนึงเทคนิคที่จะทำให้เขาอยู่ครับล็อกไม่ให้ตัวไอติมไหลออกครับเราก็สามารถ
อ๋อ ครับ
ใช้ตัวตะเกียบนะครับกดล็อก
อ๋อเพื่อให้มันติดกัน
ใช่แล้วแล้วเวลาทอดออกมาเราก็จะเป็นลายตะเกียบสวยงาม
อ๋อครับ มีอะไรให้เราช่วยบอกเราได้นะจริงๆรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่ามากเลยดูท่ายืน
ช่วยชิมค่ะ ช่วยชิมค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยดีเนาะ
ดีไหม
ดี
โอเคพี่กินเสร็จแล้วมา
ได้แล้วค่ะ
ทำยากมาก ไม่เหมือนคอนดอกหรอก โอเค ตอนนี้เราก็เสร็จทั้ง 5 เมนูแล้ว แล้วก็น่ารับประทานมาก ๆ เลย แต่ว่าเราจะต้องรับประทานเรียงจากเรียกว่าเป็นของคาวเป็นของหวานดีกว่า ก็สำหรับคนที่ทำของหวานก็รอเป็นช่วงหลังๆแล้วกันนะฮะ ตอนนี้สำหรับของที่ไม่รู้จะคาวหรือหวานหรืออะไรดีเนี่ย ข้ามไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ มานี้ก่อนดีกว่าเลย เสร็จแล้วตำไหลบ
แซ่บ
ู น้องเขาถึงน้องเบรกกับพ่อเถอะค่ะ ดูลำบากนะคะ
คนรอ
ปลาร้าหอมมากเลย เปรี้ยวเผ็ดเค็มอร่อยไหลบัวมันจะกรอบกรวบกรวบสำหรับคนที่ไม่เคยกินนะเขาแบบคนที่ไม่ชอบกินผักนะถ้ากินไหลบัวก็น่าจะเป็นตัวเริ่มที่ดีป่ะเพราะว่าเป็นผักที่ไม่มีกลิ่นไม่อะไรเงี้ยแล้วก็เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับอารมณ์เหมือน อะไรวะไม่มีกลิ่นแบบเหม็นเขียวอะไรแบบนี้เด็กๆน่าจะชอบกินกันนะครับก็ลองกินกันดูได้แล้วก็หมูยอเข้ากันอ่ะ อร่อยมากเลย แนะนำช่องอีกทีหนึ่ง
ช่องหมวยเฮลตี้นะคะ TikTok หมวยเฮลตี้ค่ะ ไปติดตามกันได้นะคะ ตอนนี้ยังน้อยอยู่เลย ผู้ติดตามยังน้อยอยู่เลย ขอหน่อยนะคะ
ค่ะเวลามันได้หมวยเฮลตี้นะครับคนต่อมาดีกว่าที่เราจะรับประทาน
ค่ะขอบคุณ
แนะนำเมนูนี้ให้คนดูกันหน่อยนะว่าจะทำอะไรกินอะไร
ทำ corn dog ค่ะวันนี้เป็นเมนูแบบของกินเล่นของเกาหลี
นี่เป็นเมนูพิเศษจริงที่น้องทำให้นะเพราะปกติเนี่ยน้องจะไปกินร้านนู้นร้านนี้นะต้องจะวิจารณ์ติเตียนนะคะวันนี้ขอติเตียนบ้าง
ยืดไหมอ่ะ เอ้ย ไม่ยืดอ่ะ ไม่เพราะว่าเมื่อกี้เราแบบทิ้งไว้แป๊บนึงแล้วไง
ไม่แต่ว่ากินกับมัสตาร์ดแล้วก็ ketchup เข้ากันมากเลยเนาะ
ใช่
อร่อย
แต่จริงๆอันเนี้ยควรทำเสร็จแล้วกินทันทีมันก็จะยืดมากๆเลย
ได้ข่าวว่าไปเข้าไมโครเวฟไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เข้าเตาอบ
อร่อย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 แล้วก็ทำกินง่ายๆไปหากันกินง่ายส่วนใครที่อยากจะตามว่ามีย่านไหนมีร้านของกินอร่อยอร่อยหรือว่ามีร้านไหนแนะนำเนี่ยตามไปที่ไปโดนได้เลยตอนนี้มียอดวิวเยอะมากเลยไม่ต้องตามมากก็ได้ไปเลย
PAIDO แล้วก็ตัว N 4ตัวค่ะ
อะไรนะ
PAI แล้วก็ DO ตัว N 4ตัวไปโดน
อะไรนะ
ไปโดน
โอเคไปโดนอร่อยด้วยวันนี้ไปลองทำกันดูอร่อยมากเลยโอเคเมนูนี้ต้องรีบกินหน่อยเพราะว่าละลายแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เมนูนี้เหมือนทีมอะครับ ใครเห็นก็ละลายทั้งนั้นแหละ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น พี่เดียว
เอาเลย
พี่ไปไหนครับ
กินเลยกินเลย
เอาดีๆพี่เบน
เอาดีๆเลยเหรอ
ครับโอ้ยไม่ใช่
ไม่อร่อยไม่อร่อย อร่อยอร่อยแล้วก็ข้างนอกยังกรอบๆอยู่เลยนะมีความแบบกรอบๆนิดนึงแล้วก็อันนี้ต้องกินทำเสร็จแล้วต้องรีบกินหน่อยเดี๋ยวไม่ต้องแช่ตู้เย็นเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวความเย็น
ดีใจ ใช่ทันที เดี๋ยวมันละลาย
มันจะหายไป แนะนำช่องเราอีกทีนึง
ก็ชื่อช่องว่า TS War นะครับ TSWAR
TSWWAR TS War นะฮะ
ใช่ครับทำอาหารง่ายๆครับแบบวัตถุดิบแค่2อย่าง3อย่างอย่างเนี้ยวัตถุดิบแค่3อย่างเองเราก็สามารถทำอาหารได้แล้ว
อยู่ตรงนี้เลยแล้วกันเมนูต่อไป
สำหรับเมนูนี้ก็คือบลูเบอรี่ชีสพาย ยะ
โอเค อ่ะทำสิ สำหรับเมนูนี้ก็คือบลูเบอรี่ชีสพายยะ
สำหรับเมนูนี้ก็คือบลูเบอรี่ชีสพายยะยะ
ไม่ใช่อ่ะ
คนที่จะไปกดไปโดนนี่กดคืนเลยนะ
<laughs>
โอเคลองชิมลองชิมกินยังไง
ตักเข้าไปให้สุดแล้วก็ควักขึ้นมาแล้วก็เข้าปากแบบอร่อยอร่อยครับ
ชอบความ present ของน้องเขา
อืม เยี่ยม
เนี่ย มันอร่อยเนอะหวานมันแล้วก็บลูเบอร์รี่ที่เอาไปเชื่อมมันเนาะ
ครับ
แล้วก็บีบเลมอนลงไปใช่ไหมมันก็มีความแบบว่าสดชื่นสดชื่นหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
อร่อยแนะนำช่องอีกทีนึงครับ
ก็ตาตั้มนะครับเป็นน้องใหม่ในสายขนมนะครับคอนเทนต์ของเราเนี่ยจะเป็นขนมทุกรูปแบบแล้วก็มีความน่ารักจิมุจิมิตามสไตล์ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น <laughs> เจอกันนะคะฝากด้วยนะ
บอกเลยว่า สำหรับคนที่ดูวันนี้เนี่ยถ้าไม่รักก็เกลียดเลย คนสุดท้ายมานี้อันนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายแบบว่าทำง่ายตกใจอันนี้เรียกว่าเมนู
เชื่อมว่านหางจระเข้ค่ะ
ยะยะ ไม่ได้ไม่ได้คนละช่องคนละช่องแนะนำช่องเราอีกทีนึง
ก็ฝากติดตามช่องเบลล่าวิถีไทยด้วยนะคะ
ค่ะเบลล่าวิถีไทยพิมพ์ภาษาไทยได้เลยแล้วอร่อยมากเลยเมนูนี้เราก็ทำง่ายมากแล้วก็มีเมนูอะไรที่
ค่ะ
top ที่อยากให้คนติดตามอีกนะ
เมนูที่ top เลยก็คือเมนูวุ้นบักตาลค่ะยอดวิว7 ล้านกว่า
ทำยากไหม
ทำยากค่ะตอนนี้แล้วก็ตอนนี้ไม่มี
ทำยากนะฮะไปดูได้เลยพวกโง่ๆก็ทำตามไม่ได้นะฮะแต่ถ้าอยากทำตามก็ได้ลองดูนะฮะก็ฝากตามกันได้ที่เบลล่า
วิถีไทยค่ะ
วิถีไทยนะคะแล้วก็ฝากเมนูนี้ด้วยอร่อยเลยนะ ขอบคุณ food creator ทั้ง 5 ท่านมาก ๆ แล้วก็แน่นอนขอบคุณทุก ๆ คนที่ติดตามกันอยู่ตอนนี้รวมถึงขอบคุณ TikTok ด้วยใครที่สนใจคอนเทนต์ดี ๆ ของเราก็ฝากไปติดตามได้เลยตอนนี้ Good Day ก็มี Official TikTok แล้วนะฮะ ก็ฝากติดตามได้รวมถึงใครที่อยากดูคอนเทนต์เต็ม ๆ เนี่ยไปตามกันดูได้ที่ GoodDayOfficial ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะฮะได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณ 5 คนมาก ขอบคุณมาก ๆ ขอให้สร้างคอนเทนต์ดีๆมีเมนูอร่อยๆมาฝากพวกเราทุกคนเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนอีกหนึ่งรอบวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ